เอาเอาแลมโบจะตกแล้วแลมโบจะตกแล้วแลมโบแลมโบจะรอดหรือเปล่าแลมโบแลมโบไม่ไม่ดันใครแต่ก็โดนเขาดันเรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยเรียบร้อยแลมโบไปแล้ว วันนี้ ผมรวบรวมสมาชิกทั้งหมดที่อยู่ในเกมมาเล่นเกมกับ Mr.Beast นะครับผมก็คือเกม ใครที่ตกลงไปข้างล่างก่อน ก็จะแพ้นะครับผมใครที่อยู่บนข้างบนคนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นผู้ชนะไป ก็จะได้รับรางวัลทั้งหมด ยี่สิบ ล้านดอลลาร์แล้วก็ได้รับไปอีกหนึ่งคันนะครับผม นี่วันนี้ทีมงาน Mr.Beast มาเองเลยนะครับผม Mr.Beast ตรงไหนนะครับผม <laughs> แล้วก็มี Mr.Beast ที่ได้ประกวดไปครับคันนี้ก็ชนะไปนะครับผม นี่เป็นคันนี้นะทุกคนนี่คันนี้ชนะไปนะครับผมเหมือนสุดแล้วแล้วก็แบบดูสวยอ่ะเออผู้ติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านคนนะตอนนี้ทั่วโลกนะครับผม อ่าเดี๋ยวลุงจะประกาศนะครับผมก็มีน้องๆนะครับที่มาเข้าร่วมทั้งหมดสิบกว่าคนนะก็จะมาเข้าร่วมนะครับผมแล้วก็จะมาเล่นกันนะฮะ ตอนนี้กำลังจะประกาศเปิดนะครับผม ใครที่ตกไปแล้วไม่สามารถขึ้นได้นะครับผมเออเดี๋ยวขอสัมภาษณ์คนไอหัวโล้นนี่ก่อนโอ้ยลุงพร้อมๆอยู่แล้วผมมาตัวตึงอยู่แล้วเดี๋ยวคอยดูลุงอ่าส่วนไอคนนี้นะครับผมนี่ตัวนี้ไอตัวไอตัวนี้ตัวไหนวะไอตัวปี๊ดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์สักคนนี้ โอ้ยผมมาต้องชนะอยู่แล้วผมมาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Mr.Beast โธ่แล้วผมก็ทำ อ่าติ๊กเกอร์ Mr.Beast ชนะเลิศด้วยแฮ่ๆเดี๋ยวไล่รางวัลเลย โอเคทุกคนแล้วก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับผมใครที่ตกไปแล้วไม่มีสิทธิ์ขึ้นนะนอกจากขึ้นมาแกล้งได้นะฮะเดี๋ยวลุงจะดูนะครับผมว่าเหลือใครคันสุดท้ายนะครับผมจะได้เป็นราชานะครับผม โอเคเดี๋ยวลุงจะประกาศเลยครับผม พร้อมพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ นับนะครับผมสามสองหนึ่งเริ่มได้ เริ่มรันกันได้นะครับผมใครตกก่อนแพ้ใครเป็นผู้ชนะคนสุดท้ายก็จะเป็นราชานะครับผม เดี๋ยวก่อนไอ้รถไอ้รถนี่มันออกไปทำไมเข้ามาข้างในดิ เอาละครับผมเกิดการดันกันเกิดขึ้นแล้วครับผมตอนนี้นะฮะเหมือนจะมีคนโดนงัดอยู่นะฮะตรงนี้ เหมือนจะมีคนงัดอยู่นะฮะห้ามออกห้ามเกินเสานะห้ามเกินเสานะ ตอนนี้งัดกันใหญ่เลยครับผมงัดกันใหญ่เลยและตัวตึงตัวตึงโอ้ยผมมาได้ทั้งวันอยู่แล้วลุงผมมันจะงัดมันให้หมดเลย เออเอาละครับเอาละครับตัวตึงครับผมตัวตึงอ่าตัวนี้มีคนจะออกไปข้างนอกก็มิดรถมิสเตอร์บีสขวางไว้อยู่ นะครับผมตอนนี้ยังไม่มีใครตกเลยไอ้เดี๋ยวผมจะดันมันเองไอ้ลอนซ่า โอ้โหไอ้รถซ่านะครับผมและนี่โดนงัดขึ้นไปข้างบนอย่างนั้น ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะทำอะไรไม่ได้ครับผมโดนงัดลอยอย่างนั้นอาจจะโดนเสยตกได้นะฮะ เออเออรถสีน้ำเงินเข้ามา เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงเอารถออกให้ก็ได้มา มันออกไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงจากรถ ดันกันอยู่นะตอนนี้ตึงมากแต่ละคันนี่ตึงมากนะครับผม ดันกันไม่ลงเลยทีเดียว แล้วลุงจะลงไปทำไมเนี่ยเอารถมิสเตอร์บีสตก <laughs> อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวบินโดรนดูเอานะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีใครตกนะตอนนี้ยังไม่มีใครตกนะ ตึงๆกันเลยนะเนี่ยตึงๆกันเลยนะเนี่ย เอาละครับตอนนี้ จะดันกันตกได้หรือไม่ตอนนี้มีคนโดนงัดโดนเสยอยู่นะฮะแต่ว่าจะไม่มีใครนะครับผม เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าลุงจะเป็นแผนกแกล้งดีกว่าเออเพราะว่ามันไม่มีใครดันละนะครับผม อ่าส่งรถพ่วงเข้าไปอ้าวทีมงานรถพ่วงเข้าไปเข้าไปแกล้งมัน เข้าไปเข้าไปเร็วเข้าไปเข้าไปเอ้ยเอ้ยเข้าไปดันมัน ในเมื่อมันไม่ดันกันเราก็ดันดันมันให้ตก เดี๋ยวลุงจะขึ้นไปแกล้งดีกว่า มันมันไม่มีใครดันเลย ไม่ใช่ใครดันนะเออ นะขึ้นไปแกล้งมาดีกว่าว่ามันไม่ดันกันเลย มันต้องมีคนแกล้งละ นี่ทีมงานมิสเตอร์บีสมาแล้ว แผนกแกล้งมาแล้ว ใครจะได้เงินยี่สิบล้านดอลลาร์ไปนะครับผมแล้วแล้วแผนกแกล้งไปไหนวะเนี่ยอ่ะ เออเออ มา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  มีใครตกยัง ไม่มีใครโกงนะ ใครที่ตกลงไปข้างล่างก็จะแพ้ไปเลยนะครับ ใครที่เหลือเป็นคนสุดท้ายก็จะได้ยี่สิบล้านดอลลาร์อ่ะมีคนตกไปแล้วครับหนึ่งคัน นะครับผมตอนนี้แผนกแกล้งเตรียมตัวนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะถ้ามันยังไม่ดันกัน ลุงจะแกล้งนะ เอออ่ามีตกไปแล้วนะหนึ่งคันนะผมอ่าแผนกแกล้งมาอีกคันนึงแล้ว ส่งรถพ่วงเข้าไปแกล้งมันตอนนี้ลุงจะยังไม่เข้าไปแกล้งนะจนกว่าจะเหลือนะเอ้ารถพ่วงเสยเอาล่วงไปแล้วครับล่วงไปแล้วแลมโบกินี่แลมโบกินี่ล่วงไปแล้วโอ้โหสีดำนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่กี่คันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคัน แปดคันนะครับผมหมดเหลือแปดคัน เหลือแปดคันสุดท้ายอย่าเพิ่งแกล้งนะเดี๋ยวงงเพราะไม่รู้ว่าใครเอ้าเอ้าเอ้าตกตกมิสเตอร์บีสตกเรียบร้อยตัวตึงอ่ะ ตัวตึงตกแล้วครับผมตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคันสุดท้ายครับผม เหลือหกคันสุดท้ายเอาส่งรถพ่วงเข้าไปแกล้งไว้ส่งรถพ่วงเข้าไป เข้าไปแกล้งมันงัดมันให้หมด เฮ้ยหน่วยแกล้งรออยู่หน่วยแกล้งพร้อมลุย เอาหน่วยแกล้งพร้อมลุยหน่วยแกล้งพร้อมลุยเร็ว เข้าไปแกล้งมันเข้าไปแกล้งมัน มันไม่ดันกันใช่ไหมไม่ยอมดันกันใช่ไหม เอาเอาเอาให้ตก ไว้ผมมาตัวตึงอยู่แล้วลงเนี่ยผมไม่โลนซ่า ผมไม่ตกง่ายๆหรอกมันไม่ดันอ่ะ อ่ะแผนกแกล้งมาดิไม่ยอมดันใช่ไหม อ่าแผนกแกล้ง เออแผนกแกล้งไปแล้ว แผนกแกล้งไปแล้วครับผมเนี่ยดันใหญ่เลยเอาแผนกแกล้งตกเองเอาตอนนี้เหลืออยู่ไอ้นี่ตกไปแล้วนี่เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ สี่คันสุดเอ้าตัวตึงตกไปแล้ววะ <laughs> ตัวตึงตกไปแล้ว เหลือไอ้แลมโบแอบอยู่ตรงนี้นะเอ้ยเหลืออยู่สี่คันนะสี่คันสุดท้ายนะ เอาดิ ไอ้แผนกแกล้งแล้วเอ้าล่วงแล้วน้ำเงินไปแล้วเรียบร้อย เอาเหลือกี่คันวะหนึ่งเอาเอาแลมโบจะตกแล้วแลมโบจะตกแล้วแลมโบแลมโบจะรอดหรือเปล่าแลมโบแลมโบไม่ไม่ดันใครแต่ก็โดนเขาดันเรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยเรียบร้อยแลมโบไปแล้ว แลมโบไปแล้วเหลือหนึ่งคันสองคันสามคันเอ้าล่วงเองล่วงเอง <laughs> บอดตัวตึงดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> เอาครับเหลือสามคันสุดท้ายครับผมเหลือไอ้รถตัวตึงเหลือไอ้รถตัวตึง เหลือไอ้เอ้าล่วงไปอีกแล้วเอาเหลือสามคันสุดท้ายเหลือสามคันสุดท้าย เหลือสามคันสุดท้ายเอาแกล้งเข้าไป แกล้งมันเข้าไปถ้ามันไม่ดันกันแล้วก็ดันเอง นะครับผมมันต้องมีคนแกล้ง เอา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  เอาเอาแกล้งมันเข้าไปเอาเหลือสองคันสุดท้ายเนี่ยไอเนี่ย ไอ้น้ำเงินตกไปหลายรอบแล้ว ดูเลยครับโอ้โหโอ้โหแผนกแกล้งแกล้งกันล่วงกันไปเองครับผมแผนกแกล้งโอ้โหเอารถเอารถเอาหางพ่วงขึ้นมาเลย เออเอาเอาอ้าเรียบร้อยไอ้รถล่วงไปแล้วเรียบร้อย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 เหลือ เอฟ บี ไอ คันสุดท้ายเอา เอฟ บี ไอ ล่วงไปอีกอ่ะ เอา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  แผนกแกล้งพอ เอาคนแกล้งลงมาข้างล่าง ลุงรู้แล้วใครชนะ อ่ะ เดี๋ยวคนชนะน่าจะเป็นไอ้รถตำรวจนะ ไอ้โล้นน่ะไอ้โล้นเกือบชนะน่ะไอ้โล้นน่ะ แต่ว่าไอ้คันนี้ไม่ใช่ได้นี่คนแกล้งนะนี่ล่วงไปแล้วนะครับผม ผมรอรถแล้วลุง อ่ะคนนี้นะครับผมก็เป็นคนที่ชนะแล้วก็คนที่ชนะเมื่อกี้นะครับผมเป็นรถตำรวจคันนี้นะ เนี่ย เอฟ บี ไอ คันนี้นะครับผม ตัวตึงตัวตึงไอ้โล้นเกือบชนะนะไอ้โล้นนะ เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวลุงอ่านชื่อก่อนชื่ออะไร ตำรวจศูนย์ศูนย์สองเป็นผู้ชนะไปนะครับผม นี่ ผู้ชนะก็คือคนนี้นะครับผมร่วงคนสุดท้ายนะ อ้าว โอเค ส่วนอันนี้นะครับผมกิจกรรมประกวดอ่าสติกเกอร์ Mr.Beast นะครับ Mr.Beast นะ Beast ทุกทีเลยต้องออกไปเอารถมาแจกให้นะครับผม มีสองคนนะที่ได้รางวัลไปนะครับผมก็คือคนนี้แล้วก็ อ่า ไอคนนี้นะครับผมไอตัวตึงไอไม่ใช่ไอคนที่ชนะประกวดนะอ่ารถ ไอรถเขียวๆน่ะไหนวะ ไปไหนแล้ววะ เออนี่ไง ผมน่าจะรอดคนสุดท้าย ไม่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 เองตกไปแล้วลุงเห็น คือลุงรู้อยู่แล้วต้องมีคนโกงอ่ะไอตัวแกล้งนี่แหละ แล้วก็ไอคนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นผู้ชนะนะครับผมส่วน ตัวตึงรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วส่วนมินชี่นะครับผมนึกว่าจะตึงนะตึงไหนได้โดนรถพ่วงงัดตกไปนะฮะ <laughs> นี่ครับมินชี่ครับผม เสียใจด้วยนะฮะคือเวลาตอนที่ทดสอบนะครับผมก็ ชนะไปอยู่นะแต่พอเล่นจริงๆก็แพ้ไปครับผม นี่อันนี้เขาก็ทำมาเหมือนกันมาประกวดกันนะแต่ว่าอาจจะสู้คันนู้นไม่ได้นะคันนู้นสวยกว่านะครับผม อ่ะโอเคก็เดี๋ยวลุงขอปิดคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับผม ก่อนนะครับทุกคนก็มาประมาณนี้นะครับผมกิจกรรม Mr.Beast นะครับผมเดี๋ยวจะมีอีกแน่นอนนะฮะสนุกมากเลย นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ลาไปกับก่อนนะครับผมเดี๋ยวลุงไปเอารางวัลมาแจกนะครับผม นี่ Mr.Beast นะครับผม โอเค เดี๋ยวลุงไปเอารถมาก่อนนะฮะอีกแจกอีกหลายคันเลยนะครับผม โอเคแล้วเจอกันครับผม แล้วเจอกันแล้วเจอกัน bye bye สวัสดีครับทีมงาน Mr.Beast วู้ฮู้ยี่สิบล้านดอลลาร์จะแจกหมดไหมเนี่ย ไปครับผม bye bye สวัสดีครับ อ่ะหลังจากเมื่อกี้นะครับผมที่คนชนะชื่อตำรวจศูนย์ศูนย์สองนะ อ่าลุงก็มาแจกรางวัลนะครับผมอ่าเดี๋ยวหาว่าแจกไม่จริงนะก็เป็น Ford สี่หนึ่งสี่คันนี้เลยนะครับผม แต่งเต็มนะครับผม นี่ตำรวจศูนย์ศูนย์สองนะ โอเค นะครับผมก็รางวัลผู้ชนะที่เล่นเกม Mr.Beast เมื่อกี้นะ โอเคแจกไปครับผม ตำรวจศูนย์ศูนย์สองกดขายรถไปหนึ่งบาทนะครับผม ปึ๊บไปแล้วนะครับผม คือส่วนเงินน่ะมันจะแจกยากหน่อยไม่รู้จะแจกยังไงนอกจากเอารถมาขายนะครับผม เย่เย่เย่ แจกแล้ว ขอบคุณครับอืมโอเคสวยเลยนะคันนี้นะที่แจกไปนะครับผมฟอร์ด แต่งเต็มเลยนะฮะ เรนเจอร์แรปเตอร์นะครับผมดุดันไม่เกรงใจใคร นะครับ เห็นว่าชอบรถแบบกระบะอะไรงี้ก็ลุงก็เลยเอากระบะมาแจกนะครับผมโอเคเดี๋ยวลุงไปเอารถมาแจกอีกคนที่ชนะอีกคนนึงครับผมไปไหนแล้วไม่รู้นะหาไม่เจอ นะครับผมโอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับจูฮู ดุดันไม่เกรงใจใคร Mr.beast
And his name is John C.